เรามาทำใจให้ สงบอยู่กับอารมณ์เดียวอยู่กับลมหายใจเข้าออก ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ ให้รู้เฉพาะอยู่ตรงนี้อย่างอื่นในขณะนี้ไม่ต้องรับรู้ ก็เราไปรับรู้เรื่องของโลกมากนักมันก็วุ่นวาย มีเหตุการณ์ทั้งหลายแล้วที่ไม่สงบ ยิ่งเป็นเหตุที่เราจะต้องทำใจของเราให้สงบ เพราะอยู่ในโลกที่วุ่นวาย ถ้าเรา ติดเชื้อของเขา เราก็ทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรมันวุ่นไปด้วยกลายเป็นกรรมของเรา เราต้องแยกตัวออกแยกจิตใจของเราออกจากสิ่งเหล่านั้น เขาไม่สงบแต่เราสงบ เขาไม่มีความพอใจแต่เราพอใจในอารมณ์อันเดียวนี่แหละ เมื่อเราพอใจในที่อยู่ของเรา ในที่ที่นาที่ไร่ของเรา ถ้าเราคิดเพียงแต่ว่าอยากจะมีมากกว่านี้มากกว่านี้มากกว่านี้ไม่ได้ไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่มีแล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์ แต่ถ้าหากว่าเราทำในสิ่งที่มีแล้ว นาสีไร่ของเราคือธาตุดินน้ำลมไฟ ถ้าเราเอาใจใส่ดูแลมันก็จะเป็นเหตุแห่งความสุขเกิดความสบายขึ้นมาในตัว ส่วนโลกภายนอกก็จะเป็นยังไงเป็นเรื่องของเขา เรามีที่ตั้งของเรามีเรามีอาหารจากภายในของเรา ใจของเราสงบ ถ้าหากว่าเราพอมีอิทธิพลกับเขาได้บ้างก็ก็จะดีถ้าถึงจะไม่มีแต่เรายังรักษาตัวเราไว้ ให้เป็นผู้สงบในโลกที่ไม่สงบ เป็นผู้มีความสุขในโลกที่เขาไม่มีความสุข เราอยากจะช่วยเขาได้แต่บางครั้งก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเราวุ่นวายจะช่วยเขามันก็พากันวุ่นวุ่นกันใหญ่ ถ้าหัวใจของเราสงบแล้วเราไม่พอมีอะไรที่จะแนะนำเขาได้แก้ไขของเขาได้ ปรับปรุงเขาได้แล้วก็ยินดีทำ แล้วทำมันก็ได้ทำถูกต้องด้วย เพราะที่มาของเราก็ใจ สงบตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว